ตรงนี้จริงๆแล้วประมาณ คนกับ เอ็น เก้าห้า เอ็น เก้าห้าเหมือนกันครับตัวนี้แบบใช้แล้วทิ้ง ท่านแกะได้ดูเลยครับ
ตรงนั้นอะมุมตรงนั้นอะได้
ท่านแกะได้เลย เอ็น เก้าห้าที่ผ่านนี่เป็น เค เอ็น เก้าห้า เป็นของไทยตัวนี้ที่เป็นไซส์ S ประมาณเจ็ดสิบบาท
มัน
เบา
มันเป็น
ตัวนี้ต้อง ยู วี ครับ ยู วี ตัวนี้ก็คือจากจาก PAPR เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองนี้ก็ผ่านมาเป็นเวอร์ชันสาม เวอร์ชันล่าสุดครับ เวอร์ชันล่าสุด ที่เป็น พี เอ พี เลย ก็จะมีเปลี่ยนเป็นกระติกกลางไวรัส ตรงนี้แล้วก็เป็นอากาศแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะครับ
สีแบบนี้เขายังไม่เริ่ม
ยังไม่ลอกฟิล์มครับแล้วก็จะมีตัวพัดลมตัวนี้ก็จะมีชุดกรองอยู่ข้างใน แต่ว่ามาตัดเย็บ ใช่ครับ
ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมผมช่วยโชว์กับท่านอำนวยการนะ
ค่ะ
ตัวนี้ครับ ความจริงแล้วน่าจะหาใครเอามาใส่แต่มันเปิด ถ้าใส่เองแล้วจะกลายเป็นมนุษย์อวกาศ
ค่ะ
ได้หาคนใส่
ครับครับ
ปูใส่เลย
โอ้มัน
เดี๋ยวถ่ายให้
ติดติดติด
เครื่องกรองอากาศ
ติดติดติดไป มา มา
เพราะว่าเครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้าใช้ใช้ส่วนตัวใช้ในห้องนอนใช้ในรถได้หมดครับ
ได้
เพราะว่าเป็น HEPA filter อันตรายมากไหมครับเดี๋ยวส่ง ชุดหนึ่งครับเผื่อไปใช้ในรถ เสียบกับแบตครับแต่ว่า ยู เอส บี จะเป็น ยู เอส บี แบบ สิบสองโวลต์นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราใช้ในบ้านเปิดอย่างนี้แล้วเราก็ ยกสูงก็จะมีอากาศ ในห้องนอนใช้ได้ ในห้องนอนในรถ
เครื่องนี้สักกี่ตารางเมตรคะ
โมอะไร
เครื่องนี้เครื่องนี้จริงๆมันใช้แค่ประมาณไม่เกินสิบตารางเมตร
สาม เก้าห้องสามเมตร
เอก
ถ้าถ้าถ้ายกได้จะได้ยกให้ดูว่าไอ้เนี่ยให้แน่ใจว่าว่าทำจริง
เอก
เดี๋ยวขอผู้ชาย
ของผู้ชาย
มีไหม
นี่ไง นี่
เอก เอกยกดิ
มือเขา
อาจารย์หนัก
มันหนักนะคะ
หนักครับ
โอ้โห
พี่ยายก
จะไหวเหรอเกรงใจ
ถ้าใครยกได้มันคงเป็น ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตในๆผมจะโฆษณาแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้
เอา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 ตัวเมื่อกี้เอาไอ้ตัวเมื่อกี้ตัว
ที่หล่อแล้วออกมาเป็นหน้าตาแบบตาม
ท่านอธิการทำเต็มที่นะเนี่ย
ครับ
นี่ นี่คือไอ้ตัวนี้
อืม
อ่า
เทียบเลยนะ
นี่
มีการมุด
จัดฉากได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยโอเคอ่า
ครับ เยี่ยม
อืม
มันจะเป็นแบบเป็นเบ้าเลย
เป็นเบ้าฮะก็ใส่เข้าไปแล้วก็ประกบบีบอัดเข้ามา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวหลบให้หลบให้อ่ะอ่ะเชิญเชิญเชิญ
ตัวหนึ่งก็เป็นใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ คือวัน คือถ้าถ้ามีตัวเดียววันหนึ่งก็ได้ประมาณสักไซส์หนึ่งก็ได้สักยี่สิบสามสิบ แต่ถ้าจะทำเยอะก็ต้องทำโมเพิ่มขึ้น
ตัวตัวนี้ตัวนี้หลายแสนไม่ใช่แสนนะตัวนี้ต้องหลายแสน
ครับ ครับ
ครับ
ลงมันล้มนะ
เป็นเหล็กเหล็กเหล็กเป็นเหล็กทั้งหมดเลย
อ่ะเชิญเลยฝากไหม
ใช่เพราะว่ามันต้องมันต้องใช้แรงอัดที่สูงครับ
ขอบคุณครับ
ตัวนี้เสร็จแล้ว
แล้วก็ อัดเข้ามาครับ
อัดนิดหน่อยอัดลงมาแล้วก็จะเป็น เป็นเป็น ตัวนี้ตัวเดียวกันได้เลยนะเนี่ย
ตัวเดียวครับนี่ไซส์
ตัวนี้เลย
L เลยครับตัวนี้เลยนี่คือตัวนี้เลย
ตัวนี้คือตัวนี้ ขออนุญาตเป็น นายแบบหน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวติดๆกันนิดนึงฮะ
ท่านประธานยกโมได้ครับ อะไรนะครับ
อาจารย์อาจารย์เข้ามา อ่าชิดๆกันหน่อยฮะอ่าโอเคครับ ครับแต่ขอกล้องนี้มั้งนะครับ ครับ โอเค ครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านปลัดนะคะและ